สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ตบมือเสียงดังบ่ได้ ตบค่อยๆ <laughs> เป็นจังได ไผหมานแน่มื้อนี้นะคะไผหมานแน่กับ ผลรางวัลหวยพัฒนาเนาะค่ะ ซึ่งท่านคณะกรรมการ เพิ่นก็ได้ จับลูกบาศก์ออกมา รางวัล เลขรางวัล 191709เนาะค่ะ ซึ่ง เลขล่างออก17เลขบนออก709 <laughs> ตบเสียงดังบ่ได้เดี๋ยวข้างบ้านเขาสิตื่นอีนี่เป็นหยังอีกว่าสิ ก็แสดงความยินดีด้วยนะดีใจด้วยกับคนที่ได้ แล้วก็สำหรับใครที่ พลาดนะคะพลาดหวังกับ ลาวพัฒนาของวันที่10บ่เป็นหยังเรามันเลือดนักสู้ <laughs> เรามันเลือดนักสู้เรามันต้องสู้เราไปกันต่อไม่มีเวลาเสียใจทุกคนมันไม่มีเวลาเสียใจแล้วนะเราจะไปกันต่อในวันศุกร์ วันศุกร์แห่งชาติที่ 12 กันยายน 2568 นะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้นะคะเป็นการแกะสูตร คาดว่าจะเป็นเลขดังนะคะแต่ยังไม่สรุป แม่นไผได้09แน่มื้อนี้เลขดังทะลุโลกที่พี่เป้สรุปให้เนาะที่พี่เป้สรุปให้09นะคะอู้ ดีใจ ดีใจน้ำ <laughs> ดีใจน้ำสำหรับคนที่ได้ หลายๆคนจะถามว่าพี่เป้ได้บอตามคลิปแต่ตามคลิปที่พี่เป้เว้าหั่นแหละ <laughs> ถ้าไปเบิ่งคลิปเลขดังสรุปเลขดังทะลุโลกนั่นแหละสิก็จะได้ยินว่าพี่เป้เว้าหยังแน่นะคะ คลิปนี้เนี่ยมันเป็นการ ที่พี่เป้แกะสูตรนะคะแกะสูตร ที่คาดว่าจะเป็นเลขดังมากในวันศุกร์นะคะแต่ยังไม่สรุปถึงวันศุกร์เดี๋ยวพี่เป้มาสรุปอีกทีนะคะคลิปนี้เบิ่งซื่อๆนะ คลิปนี้ให้เบิ่งแล้วก็ให้พิจารณาเฉยๆเหมาะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ยังไม่ฟันตัวเจาะเหมาะสำหรับสายวิ่งสายลูดหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อันนี้ก็รอ รอวันศุกร์เนาะ ที่พี่เป้เบิ่งจากหลากหลายอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดสูตร ที่เพิ่นเฮ็ดสูตร นู่นนี่นั่น เป็นหยังเพิ่นจังได้ศูนย์นะคะ เป็นหยังเพิ่นจังได้ศูนย์ เนี่ย อันนี้พี่เป้ก็แกะสูตรมาแล้วว่า จากเกือบหลายสำนักแหละ คาดว่าเลขจะดังนะคะ หรือไม่ <laughs> มีวงเล็บหรือไม่นะคะ คือเลขอย่างสายวิ่งสายรูด เหมาะสำหรับสายวิ่งสายรูดคือ 7 กับ 8 นะคะ คือ 7 กับ 8 หรือมันจะมาคู่กันบ่เนาะ 7 กับ 8 ตามนี้นะคะ คาดว่าจะเป็นเลขดังนะคะ ซึ่งก็ต้องรอสรุปกันอีกทีนะคะ รอสรุปกันอีกทีว่าถ้าเป็นเลขเจาะแหละจะอะไรเนาะ ก็นี่แหละค่ะ 7 กับ 8 สายวิ่งสายรูดคือ 7 กับ 8 นะคะ มื้อนี้อันนี้ที่เฮ็ดคลิปนี่คือหลังจากเลขลาวพัฒนาออกของวันที่ 10 เนาะ ที่พี่เป้สรุปเลขดังคือเลข 0 กับเลข 8 นะคะ แล้วก็เลขเจาะไปที่ 09 เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขอ่ะ มันเป็นเพียงแค่การคาดคิดคาดคะเนเท่านั้น <laughs> และมันก็สิผสมผสานกันกับดวงเฮานำ ดวงเฮานำพี่น้อง ซึ่งปกติคลิปสรุปเลขดังทะลุโลกของพี่เป้อะ คนจะดูประมาณเกือบ 30,000 แต่วันนี้มันไม่ขึ้นฟีด วันนี้มันอยู่ที่ประมาณ 9,000 9,000 ต้นๆ ช่วยพี่เป้กดไลค์ ช่วยพี่เป้กดแชร์ ช่วยพี่เป้คอมเมนต์นะคะ เข้ามาใต้คลิปด้วยนะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้นะคะ เราจะได้มีโชคไปด้วยกัน ตามที่พี่เป้พูดในคลิป ตุยกับตุยนำกัน <laughs> ตุยกับตุยนำกัน มีโชคกับมีโชคนำกัน จับมือกันไปพี่น้อง ผู้ลางคนน่ะ อุ้ย ตุยผู้เดียวเด้ ตุยผู้เดียว มีไผเห็นได้ มีโชคก็มีนำกัน ตุยก็ตุยนำกัน เราอย่าสู่ไปหาเฮ็ดอีหยังนะ หัวเดียวกระเทียมลีบ เฮ้ย มันบ่แม่น มันบ่แม่นหมู่เฮาเจ้าข้อย เรามันเลือดนักสู้ เราเพื่อนกันทุกคน <laughs> เราสัญญาว่าเราจะเป็นพันธมิตรกัน สัญญาว่าถูกเราก็จะถูกไปด้วยกัน ตุยเราก็จะตุยไปด้วยกัน อาจจะมีหลุดบ้าง อาจจะมีได้บ้างแหละ บางคนก็หลุดงวดเดียวก็ถิ่มกับป๋ากันจ้อย หลุดงวดเดียวก็ป๋ากันปึ้งไปบักใหญ่ ไปตามผู้ใหม่ล่ะ ลาบัดนี้ อันน่ะ อันงวดที่เพิ่นป๋าเฮาแบบนี้แหละ เฮาถูก เพิ่นก็สิ โอ้ย เสียดายค่ะ แหละ นี่แหละมันเลือด อันนี้แหละมันไม่เลือดสุพรรณ นะคะ เราไปด้วยกันเนาะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ เดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ มาฝากกับทุกๆ ท่านอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีหลากหลายกูรูหลากหลาย เว้าตลอดว่าจะนำเสนอหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์ พอฮอดมื้อมันละจักเฮ็ดหยังอยู่ บ่มีเวลาลงฮอดคลิป จักงมหยังอยู่ พี่เป้ก็บ่เข้าใจตัวเองคือกันเด้บางเทื่อนะ จักเฮ็ดหยังอยู่ คือบ่ลงคลิปวะ <laughs> คือมื้อนี้ก็ลงไปสามคลิป ลงได้เลขสรุป มาแบบนู่นนี่นั่นมาก เลขสรุปโลด บ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะบ่ ข้าแต่เลาะ เลาะนำเพจนั่นเพจนี่ สำนักนั่นนะ สำนักนี่ เพื่อที่จะเอามาจับจุดมาสรุปให้กับหมู่เจ้า <laughs> ถ้าแบบว่าถ้าเลขไหนดังมันก็จะดังคล้ายๆ กัน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์น่ะ มันก็จะตัวเลขคล้ายๆ กันนะคะ มันจะไม่ห่างกันมากนักหรอก เฮาจะมาพ้อกันใหม่กับเลขสรุปนะคะพี่น้องคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ด้วยนะ เฮงแล้วก็เฮงด้วยกัน ตุยแล้วก็ตุยด้วยกัน มันก็สิบ่ได้แบบ อย่ามาถิ่มอย่าปากันหลาย เห็นบ่ มื้อนี้นะ เราเฮงใช่ไหม วันนี้ 09 เราเฮง แล้วก็เฮงด้วยกัน นี่แหละ ไปเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย